หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มารับชมในเนื้อหาเกี่ยวกับว่า ราคาของ Bitcoin จะทิศทางไหน นะครับ จะบนหรือล่าง เนาะมันมี ทฤษฎีอะไรบ้าง มีจังหวะไหนบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ทุกคนรอ2 way เลย ก็คือ Bitcoin อยู่ที่ 90,000 อันนี้คือแนวต้านนะครับ กับแนวรับคือ 72,800 นะครับ ที่จะเป็นแนวรับสุดท้าย และ จะเป็นแนวรับที่ อาจทำให้ราคาของ BTC ขึ้น รอบใหญ่และสามารถทะลุ all time high ได้ ซึ่งเราไม่รู้หรอกอนาคตเป็นยังไง แต่เราคาดการณ์จากข่าวต่างๆ ในคลิปที่แล้วผมก็บอกเรื่องของ FTX ด้วยนะครับ ก็เป็นสาเหตุแล้วก็ราคา Bitcoin มาถึงจุดที่ รออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ อาจจะมีอีเวนต์อาจจะอะไรพวกนี้ นะครับ ที่ จะต้องมีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วก็คริปโต ตอนนี้อยู่แต่ทองคำนะ ผมก็มองไว้อย่างนี้นะครับ ดังนั้นผมก็เชื่อว่าราคาเนี่ยผม Bitcoin ใกล้กลับมาแล้ว มันจะไม่ร่วงอย่างนี้หรอกครับ เนาะยิ่งร่วงมาก วันนี้เราจะมาเข้าคุยใน topic เลย ยิ่งร่วงมากเนี่ย ยิ่งทำให้ ราคาของคริปโตเนี่ย นะครับ มันเกิดการเดาทางได้ง่ายขึ้น นะ เจ้ามือเนี่ย โดยเฉพาะ SEC ก็ เสียผลประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะวันนี้ SEC เนี่ย เอาข้อมูลออกมาเผยแพร่เลย นะครับ เกี่ยวกับ Hyperliquid เขาบอกว่าแย่แล้ว จริงๆวันอันเนี้ยข่าวเนี้ยมันออกวันอาทิตย์นะครับ แต่ผมกำลังดูทิศทางอยู่ว่า มันจะออกหน้าไหน 90,000 ก่อนหรือ 72,000 ก่อนนะครับ ดังนั้น ผมพูดโดยรวม ตอนนี้ มันมี อีกหนึ่งอีเวนท์ที่สำคัญ นั่นก็คือ FOMC Meeting ก็จะเป็นเช้า วัน พฤหัสของบ้านเรานะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืน ถึงตี 3หรือถึงตี 4นะครับ ก็จะเป็นเวลานี้ก็ เชื่อว่ามันจะมี ความเปลี่ยนแปลงของเรื่องของราคา นะครับ ว่าราคาเนี่ยจะชัดเจนขึ้นไปในทิศทางไหน ถ้าให้ผมคาดเดานะครับ ความชัดเจนเนี่ย มันจะมีอยู่หนึ่งเรื่องใหญ่ๆแหละ นะครับ ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ นะ ก็ในช่วงของเดือนมกราคม ก็มีคนพยายามคอมเมนต์ผมนะเป็นสายกาว ก็จะบอกว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ย มันจะต้องขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะเฟดบอกเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้ว นะครับ ว่าครั้งเดียวปลายปี แต่ยังไม่บอกว่าเดือนไหนนะครับ อันนั้นเป็นข้อสรุปของเขา แต่ผมก็บอกเขาไปแล้วนะว่า เฮ้ยพี่มันไม่ได้หรอกนะครับ รายใหญ่เนี่ยเขายังไม่ได้เล่นกันเรื่องนี้ นะเรายังไม่ได้ข้อสรุปจริงๆ คือรายใหญ่ยังไม่ได้มั่นใจจริงๆว่า SEC เนี่ย จะต้องมีการปรับตัวของเศรษฐกิจยังไงในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งเราก็เห็นแล้วเรื่องของการ อัตราแรงงาน CPI PPI ออกมานะครับ แย่หมดเลย มันจะดีกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ทองคำขึ้น นะ แต่ปัญหาคือว่า นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภาษี นะครับ แล้วก็การกดดันเรื่องของ Wall Trade นะครับ Wall Tax นะ ก็เป็นสงครามกำแพงภาษีนะครับ ตัวเนี้ย ก็เป็นตัวสำคัญที่เราดูแล้วเป็นนโยบายไม่เข้าท่า สำหรับเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็เรื่องของ political geography นะครับ ก็ เรื่องของภูมิศาสตร์ทางการเมืองแหละนะครับ อาจจะไม่ดี แต่สำหรับชาวคริปโตเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ มันอาจจะเป็น FUD ในช่วงแรกทำให้ราคาลง แต่มันจะเป็นตัวหนึ่งที่พยายามกดดันให้ FE หรือเฟดเนี่ย ทำการลดอัตราดอกเบี้ย หลายคนก็ บอกเอ้ยมันจะลดยังไงนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าการกดดันของทรัมป์เนี่ย ไม่ว่าอัตราแรงงานเอาคนจากพนักงานอะไรออกหมดนะครับ ไม่ใช่ออกหมดหรอกลด ไปเยอะเลย นะครับ หน่วยงานรัฐบาล เราก็ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อ เหมือนทรัมป์ไม่ได้พูดเอาไว้อะไร ที่ช่วยรับการเลือกตั้งนะครับ ดังนั้น มันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราดูทิศทางของเฟดอีกทีว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของทรัมป์เนี่ย กับเฟดเนี่ยพยายามสู้ในเรื่องของข้อมูลเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับเราเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยพยายามกดดันให้เฟดเนี่ย จะต้องมีการลดอัตราเงินเฟ้อ นะครับ เหมือนบ้านเราที่มีเรื่องกับแบงก์ชาติ เสร็จแล้วแบงก์ชาติก็เพิ่งมาลดประมาณเดือนหรือ2เดือนที่แล้ว นะครับ สู้กันนานเลยนะ ก็ ผลประโยชน์อะนะ ทั้งฝั่งของการเมืองแล้วก็ ทาง เจ้าของเงินด้วยนะครับ ฉะนั้น ถ้าออกมาเนี่ย ผมว่าระยะกลางอะดีนะครับ ระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ดีนะ อาจจะสร้างความรำคาญให้กับ เทรดเดอร์ day trade แน่นอนนะครับ แต่เทรดเดอร์ผมว่าได้นะครับ แต่ day trade เนี่ย น่าจะเล่นยากหน่อยนะครับ แต่เทรดเดอร์เนี่ยน่าจะเล่นง่ายนะ ทิศทางอ่ะมันค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้น อันนี้เขาบอกว่าเจ้าวาฬ Hyperliquid เนี่ยแย่แล้วราคากำลังค่อยๆไต่ขึ้นมา ปิด position ไม่ทันนะครับ นั่นก็คือเกิน 85,000 นะครับ ที่ราคาจะแตกเพราะว่าวาฬตัวนี้ตั้ง short เอาไว้ นะครับ เราก็ ด้วยเงินมหาศาลมากกว่า 450 ล้านนะครับ และกำลังการ TWAP นะครับ buy เพื่อปิด position ของตนและ release กำไรนะครับ ฉะนั้น แต่ด้วยความที่ position ของเขาเนี่ยมีขนาดมหาศาลนะ การ cover short เนี่ยนั้นจะทำให้ราคาเด้งกลับมา จึงต้องค่อยๆออกทีละนิดนะครับ จนตอนนี้ราคาของ BTC ก็ค่อยๆไต่ขึ้น ตอนวันอาทิตย์คือ 83,700 นะครับ ก็ขึ้นไปชนที่ 84,000 85,000 แต่ก็ไม่ถึง 85,000 นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ลงมาอีก นะครับ ราคา BTC เหลือ 81,000 นะครับ ก็คิดว่า เราต้องมาตั้งทฤษฎีกัน นะ จากทุนของวาฬเนี่ยเพียง 0.3% แต่กลับปล่อยของออกมาไม่ได้แค่ 260 BTC เท่านั้นจาก position ทั้งหมดที่ 5,600 BTC นะครับ มันมีเหมือนวาฬกำลังติดกับนะครับ ดัก ความใหญ่โตของตัวเอง พอยิ่ง cover short ราคาก็ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ อะไรที่ใส่เงินไว้มันก็จะหมดแหละ นะครับ ก็จะขาดทุนหมดนะครับ เขาก็ต้องค่อยๆปิด ทีละ position จากตอนแรกที่มี unreleased นะครับ PNL เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1 ล้านเท่านั้น แต่ยังคงมี Open Position อีก 5,330 BTC ที่รอปิดอยู่อันนี้ผมเอามาจากในกลุ่มนะ นี่คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ตาม SEC นะครับ และความโปร่งใสของ SEC หรือ DEX นะครับ อย่าง Hyperliquid แต่สุดท้ายจะจบลงอย่างไรวาฬจะรอดไหม ผมว่ารอดนะ เพราะเขาเปิด short นะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องมาเดากัน มันจะมีเรื่องของ FOMC meeting ในเช้าวันพฤหัส และเราต้องติดตามเรื่องของราคานะครับ ซึ่ง ตอนนี้มันจะมีทฤษฎีไหนที่ออกมาได้บ้างนะครับ 1 ทฤษฎีแรกเลย คือราคาของ BTC จะลง 72,000 ก่อน 71,000 72,000 แล้วค่อย ตัวที่เร่ง ให้เกิดเขาเรียกว่า แรงซื้อจริงๆนะครับ นั่นก็คือFOMC เนาะก็จะทำให้ราคาของ BTC พุ่งขึ้นไปเลย อันนี้ทฤษฎีที่1นะครับ คือมันจะลงก่อน เนาะที่ 71,000 72,000 เนี่ยผมว่าต่ำสุดละรอบนี้ แล้วมันจะพาราคาของ BTC ขึ้นไปเลย ถ้าเกิด เฟด พอ แถลงการแล้วว่าจะลดไม่ลด แล้วพอพูดตอนตี 3ราคาจะขึ้นไปเลย อันนี้ทฤษฎีแรก กับทฤษฎีที่2คือ มันลงไม่สุดครับที่ 71,000 72,000 ไต่อยู่ประมาณเนี้ย เพราะวันนี้ที่ผมทำ ก็ดูถือว่าแข็งมากเลยนะครับที่ราคาเนี่ย นะยังอยู่ที่ 81,000 อยู่เลยนะครับยังไม่หลุด 80,000 เลยนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ว่า พอถึง FOMC meeting ราคาจะอัพขึ้นไปที่ประมาณ 90,000 แล้วพอเข้าสุดสัปดาห์นะครับก็จะเป็นวันอาทิตย์ ราคาก็จะค่อยๆทำการย่อตัวลง เนาะ ผมทำให้เห็นตรงนี้นะครับ เนาะจนวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารย่อตัวลงแล้วราคาค่อยกลับขึ้นไป มันจะมีอยู่2อย่างเนี่ยแหละครับ ซึ่งเราต้องติดตามดูว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับโดยใช้เรื่องของ FOMC ผมว่า FOMC เนี่ยเป็นตัวเร่งหลักเลยแล้วก็ตัวลดหลักเลยด้วยครับ ดังนั้นใครมองอย่างอื่นไว้บ้างหรือมองยังไงไว้บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้แต่ส่วนตัวผม ยังไงก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะทำกำไรกับเหรียญตัวไหนรีบช้อน นะครับรีบทำกำไรนะครับเพราะว่าทุกอย่างการจัดการ ความเสี่ยง และการศึกษาหาข้อมูล มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับไม่ใช่ข้อมูลผมข้อมูลของผมเป็นแค่ การเดา นะครับอย่างมีหลักการเท่านั้นเอง ก็ ผมยอมรับว่าไม่ได้แม่นนะครับไม่ได้แม่น แต่เราสามารถที่จะเดาทุกอย่างได้อย่างมีหลักการนะครับเพื่อ จะตอบรับ นะครับ เขาเรียกว่ารับมือ ได้นะครับต่อการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ โอเคข้อมูลโดยทั่วไป มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่ม Amazing Rich Moon Coin นะครับเราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องกอยนิวมูนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ